สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลําเพลิน OFFiCIAL นะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่มดลงแล้วน้องแอมลงแล้ว
ครับผม
ปัญปัญขอต่อแล้วกันนะคะ
ครับต่อเลยครับ
โอ้ไข่เจียวของโปรดพี่มดเลย
ชอบมากเลย
อ่า
ชอบที่สุดคือไข่เจียว ไข่ต้มไข่เจียวไข่อะไรผมชอบหมด แต่ไม่ได้กินหลังเวทีนะข้างนอกผมกิน
เออโอเค
ครับผม
โอ้โห นางแอมแอมจะโชว์ skill ในการตำส้มตำ
สุดๆ เอาเผ็ดพอดีนะ
นะคะ
เพราะเดี๋ยวพี่ปันกินไม่ได้
โอ้รู้ใจจริงเลย
เผ็ดพอดี
บ้านดูดู
ไปพอกระจกไปเรียนกระจกแล้ว โอ้
อ่า
เหงือด
เริ่มค่ะ
เริ่มแล้วนะทุกคนระวังฟงเข้าตานะ
พร้อมค่ะ
พี่มด
ฟ้าสีเล็บกับสีบักพริกก็จะแสบแต่ว่า
มันสิกินหมดเทียเดียวเลยตี
เผ็ด
ไม่ใช่ไม่ไม่
ปามากินก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทอดเพิ่มอีกค่ะ
ไม่เดี๋ยวให้ก็ทอดอีกแล้วไงไม่เป็นไร
พี่ปันดูต้มไก่น่ะ สูตรเด็ดเลยเสร็จแล้วน่ะ
นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินดีกว่ามันสิรู้ว่าแสบบ่แสบ
อันนี้เบื้องเบื้องหลัง
ครับ
แล้วแล้วปลอดภัยค่ะมากินของน้ำ
พี่ออ
ไป
กัน
เดี๋ยว
ทำงาน
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มากินของน้ำกันก่อนมาจ้า
สูตรเด็ดนะคะ ห้ามบอกใครนะพี่ปัญปัญ
โอ้ยกินข้าวแล้วกันทุกคน
ย่านบ่อิ่มว่าสั่นโอ้ยไม่กินจังไรย่านว่าอย่าบ่อิ่ม
เนาะกินข้าวน้ำกันก่อน
ท่าน
เดี๋ยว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 
ท่านก็ไม่กินข้าวดอกยังมาเศร้า
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ได้ไปกันหน่อย
ยังไง
โทรศัพท์เลย
อุ้ยอุ้ยปังไฟอุ้ยนี่กระไดไม่ยังดอก
โอ้มันสิแหลกง่ายบ่บูแห้งคนตำกันเลย
ยังหวะพี่ออด
เออตำโชว์ลีลาด้วยสิควงควงควง
ถ้าถ้าถ้าแหลกไอ้ ถ้าแหลกเยอะไม่ไม่อร่อยครับ
มีมี
ต้องพอ
อ่า
ตามสูตร
นะอืม
พี่ออดทำอะไรอ่ะ
เหลือแต่นึ่งข้าว
อ๋อ จะเอาข้าวสวยหรือข้าว
นึ่งข้าวก็เสร็จ
ชมพูมันเป็นร่มเหรอสีชมพู
อันนี้ เอา
นี่ยังก็กินอะไรบ่เรื่องมากบ่ได้
ครับ เพราะว่ามีแต่ข้าวนี้เพิ่งมาไม่รู้ว่าจะนั่นหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยต้มไก่พี่น้อง
ไม่ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูบอกป้าเข้ามาเพราะไอ้อุ่นกำลังมา
ผักผักน่าอร่อยมากต้มไก่
อ๋อเพิ่นลำบากเพิ่นอีกเพิ่นข้าวเหนียวเพิ่นมีบ่ซ้ำสิกิน
วันนี้มา
บอซ้ำมันสุกย่ำเลย
บ้านน้องออมแอมนะคะ บ้านกลางทุ่งเลยบ้านบ้านสวน
พี่ปันขั้นเขียว
ต้มไก่ใส่ใบบักขามเด้อค่ะ
ใช่ค่ะเลิศเลิศ
มันเป็นบักพริก
รอบ
บักพริกบ่บ่กรอบตัวนี้มันเป็นบักพริกหยาบ
ใบบักขามบ้านเฮาต้มไก่
มันหยาบแล้วมันเลยตำยาก
พี่ยังไปแต่แล้วบ่สองคนนี่
มาพี่สูซอยแหน่มันหยาบแห้งเจ็บแขน
เดี๋ยว เดี๋ยว กินข้าวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะออกแล้วกินข้าวเสร็จละเดี๋ยว
ต้นแขนสิได้ลด
โอ้ยมันจำนี่ก็บ่มีแห้งจับหยังแล้ว
นี่แค่นี้ก็พอ
ไม่ต้องแหลกเยอะหรอกเนาะ
ฮะมื้อนี้ได้กินตำ
โอ
ไม่
ฝีมือออมแอมบ้อก
ใช่ครับ
เนี่ยถ้าถ้าส้มตำใส่ไปแล้วไม่ต้องขยำขยำพอนะ
มันก็กาจะตะลุยตะโย
มันจะอร่อย
อืมเดี๋ยวคอยดู
สวย
มันได้กลิ่นรสมะกรอ
สูตรหนู
มะนาวเหรอคะต้นไม้ยังไงนี่มันมีมากระโดดหรอปะจ้า
มีทั้งสวนเองแล้วก็ปลูก
ปลูกจักปีมันจังสิได้ใหญ่ซ้ำนี่
อืมพริก
นี่เราต้นใหญ่ๆที่เห็นอยู่นี่แล้ว
ปลาร้า
อันนี้แปดสิบปีขึ้น
พี่กันดูมีด
โอ้เกิดเอง
หือ
แสดงว่ามันอยู่ที่สวนสวนที่ดีแล้วมันก็เกิดเอง
ใส่เอามือจับเบิ่งแหน่โอ้บ่ย้าน
พี่ว่าคมอยู่บนนี้
มีดบ่ย้านเมียตัวนี้
อู้
อืมหนูไปอย่างนี้
แบบคมเลยนะครับ
บ่ย้านเมียเด้อนี่เรือนหลังนี้
อันนี้สิเฮ็ดซุ่มอีหยังจะซุ่มหยังนี่
เอ้าบักเขืองคือเป็นแบบอันนี้วะทำไมมันเน่าติพี่ออด
ซุ่มให้หมอลำอะไรเลย
มันเป็น
อะไรนะ
พี่น้องผู้ใดเป็นหมอลำ
ไงครับ
ป๊าดผัดกะหล่ำปลี
ผู้ใด
รู้ไหมหมอลำในบ่า
น้ำปลาพู้นน่ะ
ทีมงานสาวหน่อยเด้อค่ะ
ยก โอ้แบบเข้มเหรอ
ตุ่มมาถ่ายรูปเด้อ
หมอดูดี
แบบจ้ำหน่อยๆก็มีแรงติ
ตุ่มมาถ่ายรูป
เข้าไหมครับ
เข้าอยู่ค่ะ
เอานี่
มาร่วมตัวนอนกวางกันอยังมื้อนี้มาค่ะ
นี่นี่อันนี้ก็มี
กางเต็นท์นอนเลย
นี่ มีดบ่ย้านเมีย
เนียน
เอา
เบอร์บอนี่ไหมมันคือน่ารัก
ไม่สียาน
เอามันที่กิน
แต่นี่ไหม
แม่นบ่
ก่อน
งาน
ใช่แล้วครับไม่สียานไม่
ก่อน
เอื้อ
กลัวไม่เคยกลัว
มีดบ่ย้านเมีย
ไม่เคยกลัวเพราะ
คอยสิบอกได้เพียนแท้
ไม่ค่อยไปนั่น
คลิปนี้ส่งไปถึงยายเพียน
ไม่ฝนก็ว่าเถอะครับ เพราะว่ามันต้องหมาดโคก
บ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันเรือนหลังใดมีดเข้าเข้านั่นน่ะคือมีดบ่ย้านเมีย
อืม
คันมีดบ่เข้าเรือนหลังใดหลุยปุ๊บหลุยปุ๊บนั่นล่ะ
อย่าง
เมียเป็นใหญ่
โอ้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 เข้าใจแล้วครับเนียน
เมียเป็นใหญ่
นั่น
สรุปพี่ออดหยันหรือว่าหยัน
อ๋อมันเข้าดีอยู่
เว้าเรื่องอื่นเธออย่าไปจีบมันติล่ะ
ว่าคลิปนี้จะฝากถึงยายเพียนนะคะจะส่งลิงก์ให้เรา
กินเนี่ย กินเนี่ยอร่อย
เอามากินความมู
เนี่ย
พี่ออดเอาทัพพีมาครับทัพพีส้มตำ
ไก่อร่อยมากเลย
แล้วอิ่มเหรอพี่หมด
อ่า
อ๋อทับพีเป็นไงครับ
ไม่ไก่
สูตรเด็ดค่ะ
อืม
อ่ะหมูอร่อย
ทับพีไม่เห็นเลย
นี่ไงครับ อันนี้เอาไว้ตักเอาไว้ตักต้มไก่
โอ้
เนี่ย
เอามาล้างใหม่ครับ เพราะว่ามัน
ไม่ไม่
ไม่ตัดต้มไก่แล้วผมตัดต้มไก่
มันมี เออ
ตักต้มไก่แล้วนี่ไง
แล้วไม่เป็นไร ต้องล้าง
อืม
เนี่ยเอาเปรี้ยวหน่อย
ถ้าพี่อะไรก็ได้
สุดยอดแล้ว
มีเอาสอนยายตักเลยวะเอาเอายายตักอีกแล้วบัดนี้ ตักเอาว่างไว้ข้างนอก
เดี๋ยวล้างก่อนก็ได้ปันปันรู้ว่าเด็กอนามัย
เออ ห่วยเราบ่ได้ได้ตัวสแกนแล้วนี่ สแกนเวลา
นี่ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเราจะร่วง
เราเน้นน้ำตาลค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากหวานก็หวานเพราะน้ำตาลนิดนึงก็ได้
ใช่
อืม
ต้มไก่ทอดไข่
แม่ครัวคนสวยของเราอู้
เอาเป็นว่า
สารพัดครับ
ปัญปัญคือซิมีวาสนาปากได้กิน
ผมปลูกมะขามไว้เป็นรั้วเลย
ส้มตำนางเอกอ้อมแอ
มันกำลังจะขึ้น
ม พี่มดว่าอะไรนะออมแอมอะไรนะ
เอี่ยวแม่มีตอแหล
อยู่ตรงนี้
พี่น้องหามดราม่าเด้อเราพูดหยอกกันแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ไม่น่า
มันมีคนไปคอมเมนต์แล้วก็เว้าอิหยังเพิ่นว่า
เออ
พี่น้องเพิ่นเว้าหยอกหยอกกันค่ะ
แม่น เราหยอกกันจ้า
ที่ผืนนี้มัน
โอ้โฮสีสันน่ากินมากพี่ซูเดะพี่ซูสีสันส้มตำน่ากินมากแล้วสะออนต้นไม้แล้วอยากได้แบบนี้อยากได้บ้านแบบนี้
อ้าว อืม กว่าจะปลูกนะคะ
พี่สุเจ้าขายบ้านหลังนั้นน่ะ
สามปี
เจ้าได้ห้าร้อยไร่
สามปีเลยนะพี่สุ
เป็นตัว
มะพร้าวน้ำหอมสามปีเลย
เอาซื้อไว้ให้ไต่แม่กองซื้อก็ได้ไว้คนเซาเฮ็ดเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังกินเงินเป็นรายเดือนเอา ใช่รายเดือนรายปีเอา
หาหมอกินแล้ว ก่อนเขานะ
อันแบ่งให้หนูจักอันสามตารางบ้านเลยเด้อ เอามาปลูกต้นใหม่นี่ล่ะ
ต้นไม้นี่บอก
แม่นปลูกเล่น
แตงโมมันก็เป็นว่า
เนี่ยตัดยอดมันหน่อย
แตงโมน้อยตอนนั้นแตงโมแชะ
อืม
ถ้าไล่มันแตกแล้วเอามาพาโหลดแดงแล้วอันนั้นก็อันนั้นก็แดงแล้วนะไล่แตกๆ
แบบแสบพี่ปัญปัน
ไปเลย นี่เจ้าของสวนเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย
นี่ เดี๋ยวมาตอนแรกบ่รู้ว่ามีคนอยู่นี่เด้อบอกซื่อซะ
เราปลูกเองเลยนะแม่กิน
เนียนไปกับพักเลย พี่สูเอามาเอามาพาเร็วๆถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไม่ไอ้นั้นจะลูกเน่าเปล่าลูกนี้ไม่เน่าเนี่ยลูกเนี้ยแต่ย่าย
ไม่ลูกนี้ยังยังยังอ่อนอยู่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ให้ชิมเหรอ
ไม่ได้อะ
ให้ให้เจ้าของคนคนตำชิมไปก่อนดิ
หนูชิมแล้วเมื่อกี้
ปลอดภัยเปล่า อ้ามอร่อยเปล่าเออ เอาใหม่เอาเอาใหม่หนึ่ง
อันนี้คือท่าสุดยอด
ท่าของไอ้โน้ตหนึ่งสองสามเฮ้ยเอ้ย
ถาม
ตักขึ้นมาดิจะชิมด้วย
พี่สูเอามา จะไปล่างก้อนแป๊บนึง
เพราะว่าไอ้
เพราะแพ้มตำแซ่บที่แล้วละสูตรหน้าโขกแรก
อืม อืม
มันนี่เขาปุ่นมากนี่นะ
แซ่บเวอร์
น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกอะไร น้ำปลาแดก
อะไรพี่โน้ต
ไม่เดี๋ยวก็จะ
อุ้ยอย่าใส่เยอะนะ
ไม่ไม่แต่เดี๋ยว
ใส่มะมะขามเปียกเนี่ย ถ้าใส่โอ้มันจะเปรี้ยวไปข้างหน้าเลยดิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่อ่ะเธอลองกินนะอ่ะเอาบันๆอะนี่เจ้าแรกลองชิมก่อนเดี๋ยวก็ใส่ใส่น้ำมะขาม
ให้หนูชิมก่อนว่าโอเคยัง ตักเยอะกว่านี้ก่อน
อ้าสีสองบงแม่
เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ
มันไม่มันไม่เผ็ดนั่นน่ะ มันเป็นสีอันนี้เฉย อยากชิมแล้ว
อืม
เป็นไงปันมันต้องเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อยนะ
อันเปรี้ยวแล้วก็สู้รสอีกจะครึ่งครึ่งส่วน
เปรี้ยวยัง
เออไอ้นี่ไม่
แต่ว่าสีมัน
เปรี้ยวยัง
ค่อยกินชูรสก็เลย
น้ำตาลเปรี้ยวยัง
ไม่ใส่ครับใส่ไม่เยอะใส่แค่นิดเดียว
เอาใส่เปรี้ยวอีกก็ได้ค่ะ
ปรุงเพิ่มได้ครับพี่ปัน
ครับปรุงเพิ่มเลยครับ เพราะว่าทำใบมันทำเฮ็ดไว้แบบปรุงเพิ่มแหละ
ก็กินแบบนี้ก็ดีนะ เราทำแจ่วเอา
อยู่บ้านสวน
แจ่วเปรี้ยวอะ
วันนี้นางเอกหมอลำ
เดี๋ยวน้องไม่อุ่นกำลังมาค่ะ
โอ้ยไม่เอา
เอาหมอแอมมาตำบักหุ่งให้กิน
เปรี้ยวไป มันจะเปรี้ยว เปรี้ยวจัด เราอย่างนี้เราทำแจ่วมะนาวเอา
เพราะว่าไอ้ ต้มไก่
ใครอยากได้เปรี้ยวคือเอาข้าวเหนียวจ้ำเอา
เออได้ได้ได้งั้นก็ได้มะนาวเยอะ
ท่านนายกก็ไม่กินเปรี้ยวนะครับ
นี่
ก็เลยไม่
อ่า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 
เอาสิจัดการพาบักโม่นะคะ
กินรสนี้แหละ
เออเอารสสุขภาพ
ชูรสก็
เอา
ของเพิ่น
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ปากข้างนี้มันออก
พี่ปันมาดูบกโมพี่สุ
ใส่
พี่สูอย่าพา
ชูรสก็ใส่หน่อย
มันยังมันเป็นมะม่วงเลี้ยงตีนี่
ใส่หลายก็ได้
มุ้ยมึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราคว่ำอะ
เลี่ยนปลาไม่ค่อยใส่ชูรส
ค่ะค่ะ
เจ้าเขาครับ เดี๋ยวถือขึ้นไปข้างบน
แดงไหมแดงไหม เออไปแตงโมเลี้ยงตัวนี้หวานแท้
โอ้ยบักม่วงเหลือง
หวานแน่นอนหวานฉ่ำ
จัดอีกจัดเลยครับ เพราะว่าผมปรุงไว้
ไข่ผ้ากัน
สำรองอยู่
มีงานไป
พาพา
มอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้กับ
โว้ว
การศึกษา
เรามาชิมกันเนี่ย
น่ากิน เห็นไหม
อืม
หวานไหม อันนี้มันลูก
อืม
แซ่บลองเบิ่ง
มันลูกเท่านี้เหรอหรือมันโตกว่านี้
มันลูกมันเป็นแตงโมแคะ
มันเป็นพันธุ์เล็ก แตงโมแค่โอ
เป็นพัน
หนูกำลังมาเป็นพันเตี้ย
อืม
หวาน
หวานพอดี ไม่ได้หวานยาไง มันหวานมันหวานธรรมชาติ
แมนแซ่บ
เดี๋ยวว่าเขาขึ้นไปเลยหม้อก็เอาขึ้นไป
แซ่บปะครับ ไปสุกแล้วค่ะ
อะไรอะ
ทอดเดี๋ยวทอดไข่ให้แซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วไม่กินหรอกข้าว
นางเอกอ๋อมแอม
เปิดร้านเลย
เฮ้ยสุดยอดเลย ใช้มือทำหรืออะไรทำมาเนี่ย
ส้มตำเหรอคะ
กูเหี้ย
ชมใช่ไหม
กูเหี้ยเหี้ยมึงใช้มือตำใช่ป่ะ
ใช่
เออสุดยอดเลย
อร่อยอะสิ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย
เออสุดยอดเลยกูขอกินคำเดียวไม่กินแล้ว
เนื้อ
ไม่พูดเล่นล้อเล่นล้อเล่นอร่อยอร่อย
กินบักแตงโมก่อนนะคะ
ไปเรารีบทำรีบกินเพราะเราเดินทางไกลนะวันนี้อย่าลืม
ได้ไหม เอาเอาเอาเร็ว
ไป
โอเคค่ะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ปันต้องลาไปแล้วไว้ถ่ายกันข้างบนดาดฟ้าไว้เจอกันนะคะ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนเลย แล้วเราต้องยกขึ้นช่วยกัน
สวัสดีค่ะ
เพื่อจะได้แปดนา